สวัสดีครับ ผมโจ๊กเกียรติยศเกียรติสูงส่งนะครับ และนี่คือรายการสิงห์ไอดอลครับ รายการดีๆ ที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทุกสัปดาห์เลยนะครับ ทางช่อง dudeTV แห่งนี้นะครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ที่ Sexy Pink Studio ครับ ซึ่งที่นี่ก็คือเป็นแหล่งรวมตัวที่ซ้อมที่ทำดนตรีของวงอพาร์ตเมนต์คุณป้านั่นเองนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะพามาเจอกับนักร้องนำวงนี้ครับพี่ตุลไวฑูรย์เกียรติครับ ความจริงนอกจากการเป็นนักร้องของเขาแล้วเนี่ยนะครับเขายังเป็นทั้งนักแต่งเพลง นักเขียนกวีดีเจทำหลายอย่างมากๆ ซึ่งพูดง่ายก็คือเป็นไอดอลศิลปินตัวจริงของพวกเราครับ วันนี้เข้าไปเจอกับพี่ตุลกันเลยครับ
คุณตุลไวฑูรย์เกียรติ หรือที่คนดนตรีรู้จักกันในนามตุลอพาร์ตเมนต์คุณป้า ที่เป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลง ที่ประสบความสำเร็จในฐานะวงดนตรีอินดี้ที่มีเพลงฮิตและก็กวาดรางวัลมาแล้วมากมายครับ นอกจากการเป็นนักร้องแล้ว คุณตุลยังเขียนบทกวี เป็นดีเจและนักแต่งเพลงโฆษณาอีกด้วยครับ
สิงห์ไอดอลวันนี้ครับ ตอนนี้โจ๊กอยู่กับพี่ตุลไวฑูรย์เกียรตินะครับ ซึ่งเป็นไอดอลของเราในวันนี้นะครับ สวัสดีพี่ตุลนะครับผม
สวัสดีครับโจ๊ก
ผมไม่รู้ว่าจะนับพี่ตุลเป็นไอดอลในสาขาไหนดี เพราะความจริงพี่ตุลนี่หลายอย่างเหมือนกันนะ ศิลปินดีเจ บางคนบอกเป็นนักกวี
ฮะ
นับรวมๆเป็นศิลปินแล้วกันนะพี่
ฮะครับผม <laughs> ก็ทำเท่าที่ทำได้
<laughs> ทำหลายๆอย่างที่มันแบบสนุกบันเทิงชีวิตใช่ไหมพี่
<laughs> ใช่ครับผม
ผมอยากจะอยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าเส้นทางชีวิตของพี่ตุลนี่เรามันเริ่มต้นยังไงมา ตอนเด็กๆนี่เป็นนักดนตรีอะไรกับเขาไหมพี่
เริ่มเล่นดนตรีจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นช่วงมัธยมเพราะว่าเราเราเริ่มมีเพื่อนที่เล่นพอจะเล่นกีตาร์เป็นนะฮะก็เรียนเล่นกันหลังห้องอะนักเรียนเด็กผู้ชายปกติ
อืม อืม มันก็เลยเหมือนว่าเป็นจุด คล้ายๆเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่ทำให้มาสู่ทุกวันนี้
ใช่ ทุกวันนี้มันเริ่มจากจากตรงนั้นเริ่มจากเพลงป๊อปก่อนเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปอินกับเพลงแบบ Heavy Metal ตอนนั้น
อ่า แล้วแต่ยุค พอจบมัธยมพี่ไปเรียนเมืองนอกถูกไหมครับ
จบมัธยมตอนนั้นก็ไปเป็นนักเรียนยังไม่ทันจบดีไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนสักม สี่ ผมก็ได้เป็นไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน เอ เอฟ เอส ครับก็ไปที่อเมริกา
อืม อือฮึ
ไปตอนนั้นแหละเป็นจุดที่เราเริ่มแต่งเพลงได้ครั้งแรกตอนไปอยู่ที่ที่อเมริกาเนี่ยแหละครับเป็นจุด
อืม มันแรงบันดาลใจมันเยอะกว่าหรือมันเหงาหรือมันอะไรพี่
อืมผมว่าผมบังเอิญผมได้ฟังเพลงของปฐมพรปฐมพร
อืม พี่พาย
เพื่อนเพื่อนส่งซีดีไปให้แล้วพอผมฟังชุดชุดนั้นอ่ะชุดชื่อเจ้าหญิงดอกไม้เจ้าชายแห่งทะเลมันก็ปิ๊งว่าต้องแต่งเพลงแล้วล่ะมันมันมีมันมี ภาษาเขามีอะไรบางอย่างที่กระตุ้นเราได้ครับ
เขาเหมือนเป็นไอดอลพี่ไหมครับอย่างเงี้ย
ก็เป็นนะตอนนั้นคือเขาเป็นคนที่เมื่อก่อนผมไม่เคยคิดอยากจะแต่งเพลงก็คืออยากจะ
อืม
cover เล่น
อืม
แต่พอเจอเพลงของปฐมพรอ่ะรู้สึกแบบไม่อยากจะ cover เพลงใครเล่นละ
อืม
ไม่อยากจะ cover ปฐมพร <laughs> อยากจะแต่งเพลงเองเลยคือมันมันเหมือนกับมันมีอะไรบางอย่างที่บอกเราให้เราไปแต่งเพลงอะว่าออกไปทำในสิ่งที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยพอไปที่นิวซีแลนด์ก็ก็ได้มีโอกาสตั้งวงนะที่นั่นตั้งวงกับเพื่อนฝรั่งที่ในในในโรงเรียนตอนนั้นก็มีเราเป็นนักร้องแล้วผมเอาผมเอาเทป Modern Dog อะไปให้เขาฟังเขาชอบกันก็เลยเป็นวงที่เล่นแต่เพลงของ
อืม
Modern Dog
อ๋อ
หลังจากนั้นอ่ะ <coughs> ค่อย ผมค่อยกลับมาที่กรุงเทพอีกทีแล้วผมนำเพลงที่ผมแต่งเยอะๆจริงๆผมทำ demo แรกผมไม่ได้ทำกับปั๊มก่อนนะผมทำกับบีมก่อนบีม Knock the Knock ฮะ
อืม
ตอนนั้นเขา เขาเขามีบ้านอยู่ที่อ่อนนุชผมก็จะไปค้างบ้านบีมแล้วผมก็เอาเพลงไปแล้วผมกับบีมไปทำ
อืม
demo แรกกันที่แถวราม
อืมฮึ
โดยที่บีมตีกลองเล่นเบสและเล่นกีตาร์ทั้งหมดเลย
อ่า ครับ
ครับก็เป็นเป็น demo ของวงอะไรจ๊ะเนี่ยนะครับ
พี่กลับไปที่เมืองนอกอีกใช่ไหมครับแล้วมันอีกนานไหมกว่าพี่จะแบบว่า
ครับ กลับมาทำอะไรจ๊ะใช่ไหมก็ก็
เริ่มมาทำทำอะไรจ๊ะจนถึงทำอพาร์ตเมนต์คุณป้าเนี่ยพี่
ก็ต้องจบมหาลัยถึงจะได้ทำอะไรจ๊ะครับอีกสี่ปีนะเรียนมหาลัยจนจบแล้วก็
อืม ก็เก็บเกี่ยว
ฮะ
ความรู้ของตัวเองทั้งในเรื่องของ
ไม่ ไม่รู้ได้ความรู้ว่าเก็บเกี่ยวความสนุกสนานมากกว่า
<laughs> ไปเรียนอะไรอ่ะพี่
<laughs> ผมเรียนตอนแรกผมไปเรียนเศรษฐศาสตร์ก่อน
อืม
เรียนเศรษฐศาสตร์ที่ซานดิเอโกที่แคลิฟอร์เนียครับ แล้วผมก็แบบเรียนเศรษฐศาสตร์ไปสักพักหนึ่งผมก็รู้สึกว่าเมืองนี้คอนเสิร์ตมันน้อยจังเลย
เออ
ผมอยากไปอยู่นิวยอร์กที่ได้ดูคอนเสิร์ตเยอะๆผมก็ย้ายไปเรียนที่นิวยอร์กครับแล้วก็พอดีผมไปอ่านหนังสือเจอพอดีเอ่อ
อ๋อ เออเราก็เลยย้ายไปนิวยอร์ก
Wyclef เอ่อที่ที่อยู่วง The Fugees ตอนนั้นนะครับเขาเขาเคยมาเรียนที่
อืม
Five Towns College ที่ผมเรียนอยู่เขาบอกมันมีคลาสที่เป็น
อืม
business ด้วยแล้วก็การอัดเสียงด้วยผมก็เลยโอ้โห ดีจังเลยถ้าเราได้เรียนอัดเสียงเราได้อยู่ใกล้ชิดดนตรีเราได้ ได้เจอวงดนตรีเจ๋งๆใช่
มันจะได้ไม่ทิ้งไปเออ อีกนานไหมพี่กว่าจะกว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์คุณป้าคือกลับมาทำอะไรจ๊ะถูกไหมพี่
ทำอะไรจ๊ะทำจนเจ๊งไปแล้วน่ะแล้วก็ได้รับโทรศัพท์จากจากใหม่โทรมาบอก
พี่ใหม่นี่ก็คือมือเบสวงอพาร์ตเมนต์คุณป้า
ใช่ครับ
ตอนนี้
ฮะใช่ฮะใหม่ก็โทรมาสับมาชวนว่าเนี่ยขาดคนแต่งเพลง
อืม อ่าฮะ
มาช่วยหน่อยได้ไหมเห็นเราว่างอยู่พอดีใช่ไหมฮะวงเราก็คงไม่ได้ค่อยได้เล่นอะไรกันแล้วตอนนั้น <laughs> ก็ผมก็ไหนๆก็เหงาๆว่างๆผมก็เดินทางมาที่บ้านพี่บอลตอนนั้นไม่ใช่หลังนี้นะอยู่ปากซอยสิบห้าอีกทีอยู่กับติดกับออฟฟิศนิตยสารเดอะบอย
อืม อ่า
ผมมาลงวันแรกผมโอ้โหจะรอดเลยเนี่ยมันซ้อมกันอย่างเงี้ย เพราะตอน
ทำไมตอนนั้นคือเขาเขาเขาก็เป็นเหมือนผมในความรู้สึกเขาก็เป็นยอดฝีมือกันเหมือนกันนะ
ช่วงนั้นแบบเขาเรียกเขาเรียกว่า ชีวิตแบบว่า rock and roll lifestyle กันมากตอนนั้นแบบมันจะรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันโอ้โห
อ่า คือ เที่ยวกันเมาหนักอ่า
ปาร์ตี้สุดเหวี่ยง <laughs> คือสนุกสนานสุดๆอะผมมาแบบมันจะได้ทำงานไหมเนี่ยหรือมันเราจะมาสนุกกันอย่างเดียว แต่ไม่น่าเชื่อนะ
อือฮึ
มันไม่น่าเชื่อมันมีปาฏิหาริย์มันบังเอิญมันแบบ ผมมาซ้อมปุ๊บไม่กี่ครั้งก็ได้เพลง ตลอดได้งาน แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย เนี่ยมันเหมือนเคมีบางอย่างมันตรงกันเราทำงานกับคนกลุ่มนี้
อืม
เออมันดูเหมือนมาสนุกสนานเละเทะ แต่จริงๆมันได้งานที่ดีมาก ผมก็เลยตัดสินใจซ้อมมาเขาสักพักแล้วก็โทรไปบอกปั๊มปั๊ม เรามาทำโปรเจกต์ใหม่กันเถอะปั๊มก็นั่นนะครับ ก็ตามกันมานั่นนะครับก็
อ๋อ ตอนแรกก็คือมีพี่ใหม่พี่บอลอยู่
ปึ๊บ พี่บอลพี่พี่ใหม่พี่จ้าเนี่ยแหละสามคนเขาเล่นกันตั้งนานแล้วเขายังไม่มีเพลงเขาก็จะโทรเรียกผมมา
อ่าสามคน อ่า
เพลงแรก ๆ ที่ที่แต่งได้จะมีอิสระในความเมา
อืม
กำแพง แล้วก็ Let It Go เนี่ยเป็นสามเพลงแรก
อืม อืม
ที่ที่ที่แต่งเพลงอิสระในความเมาตอนแรกชื่อชื่อเพลง Foodie
อืม
เพราะว่าตรงนั้นมีร้านอาหารเขาร้านข้าวแกงชื่อ Foodie อยู่ เราเรียกเพลงว่า Foodie ตั้งนาน
อา
อ่าแล้วก็สักพักหนึ่งเราก็เล่นกันสักพักหนึ่งเราเราได้ถูกรับเชิญไปในการเปิดงานของแกลเลอรี่ About Cafe ก็บอกว่าต้องมีชื่อวงแล้วน่ะ
อืม
เราก็ตายห่าละ ไม่มีชื่อวงทำไงดี ตอนนั้นก็เลือกชื่อวงมาเยอะแยะมาก
อืม
จนบังเอิญได้ไปเห็นป้ายโฆษณาอพาร์ตเมนต์ตรงอพาร์ตเมนต์คุณป้าอยู่ที่ลาดพร้าวซอยหนึ่ง
อืม
ก็เลยปิ๊งเอามาเป็นชื่อวงเรา เราก็เลยมีชื่อนั้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ครับผม และเรื่องราวของอพาร์ตเมนต์คุณป้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาต่อกันเบรกที่สองนะครับ พร้อมกับไอดอลท่านนี้ครับ พี่ตุลไวฑูรย์เกียรติครับ
I'll look around along the line to see the rainbow in Bangkok sky. Oh, see her.
สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น